บ้านย่าสเต็กเฮาส์ได้มีแนวคิดจากความต้องการที่อยากจะสร้างร้านอาหารดีๆ ให้คนในเมืองโคราชได้มีทางเลือกมากขึ้น คุณพันธิพาวงดีและคุณเด่นระพีวงดี เจ้าของกิจการจึงมีความต้องการที่จะนำเอาอาหารสไตล์ตะวันตกมาปรับให้ถูกปากคนไทย จากความคิดสร้างสรรค์ผนวกกับความสามารถในการทำอาหารแล้ว จึงได้เป็นร้านอาหารที่มีเมนูโดนใจใครต่อใครหลายคน และยังทำให้ร้านมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน ผสมกับวัฒนธรรมตะวันออกได้อย่างกลมกล่อม และเมนูของที่นี่จะมีอะไรบ้าง และน่ารับประทานขนาดไหน ไปฟังจากปากเจ้าของกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพันธิพาวงดีนะคะ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าพี่นกบ้านย่านะคะ ถ้ามาที่ร้านบ้านย่าสเต็กเฮาส์จะต้องสั่งเลยก็คือเมนูสเต็กจิ้มแจ่วนะคะ ให้เลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสเต็กหมูจิ้มแจ่ว สเต็กเนื้อจิ้มแจ่วนะคะ หรือว่าจะเป็นเมนูสเต็กหมูพริกไทยดำก็เป็นเมนูที่ขายดีอันดับหนึ่ง แล้วก็เป็นเมนูที่ลูกค้าเนี่ยใครได้ทานก็ต้องติดใจนะคะ น้ำจิ้มแจ่วของร้านบ้านย่าสเต็กนะคะ จะแตกต่างจากที่อื่นก็คือทำขึ้นมาเพื่อทานคู่กับสเต็ก ซึ่งเป็นสูตรหมักของที่ร้านโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะมี texture เนี่ยที่จะไม่เหมือนน้ำจิ้มแจ่วโดยทั่วไป เพราะว่าเราทำออกมาให้มันคล้ายๆกับเป็นเหมือนตัว dipping นะคะ สามารถใช้เฟรนช์ฟรายจิ้มทานได้นะคะทำจากวัตถุดิบแล้วก็กรรมวิธีที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็พิถีพิถันไม่ว่าจะเป็นพวกงาต่างๆ ก็คือเราจะคั่วเองบดเองนะคะข้าวคั่วต่างๆ ก็คือผ่านกรรมวิธีการทำเคี่ยวนะคะ จนสามารถเอามาเป็นตัวน้ำราดบนสเต็กจิ้มแจ่ว แล้วก็เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อ แล้วก็ทานกับเมนูอะไรก็อร่อย ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของทางร้านนะคะ นอกจากน้ำจิ้มแจ่วแล้ว ก็ยังมีกลุ่มที่เป็นแม่ซอสต่างๆ ที่ใช้ในการปรุงอาหารทุกเมนูของร้านบ้านย่าสเต็กเฮาส์นะคะ เพื่อควบคุมมาตรฐานแล้วก็รสชาติของอาหารที่ร้านนะคะ จุดเริ่มต้นของการทำซอสขึ้นมานะคะ เกิดจาก การที่เราเนี่ยเจอปัญหาจากการที่เราขยายสาขาเยอะๆค่ะ แล้วเราเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมคุณภาพของรสชาติอาหารได้ แล้วก็ไม่สามารถควบคุมในเรื่องของการปรุงอาหารของเชฟได้นะคะ เกิด case complain มากมาย นกก็มานั่งคิดนะคะ ว่าจะทำยังไงให้เราสามารถควบคุมรสชาติ แล้วก็มาตรฐานของอาหารเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน พูดได้ง่ายว่าทานสาขาไหนก็จะต้องรสชาติเหมือนกัน ก็เลยเริ่มถอดสูตรตัวเองนะคะ จากตอนแรกเราก็ปรุงมือใส่เครื่องปรุง หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้นะคะ ถอดสูตรตัวเอง แล้วก็มาชั่งตวงวัด ทำเคี่ยวออกมาเป็นซอส ซึ่งเราทำแบบนี้มา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ในการที่จะมีแม่ซอสเอามาใช้ในร้านอาหารของเรา หลังจากนั้นก็เริ่มพัฒนาในส่วนของตัวเมนูซอสอื่นๆ ซอสกะเพรา ซอสหมูทอดนะคะ ซอสขี้เมา น้ำยำนะคะ คือทุกอย่างในร้านเนี่ยจะเป็นแม่ซอสทั้งหมดค่ะ จะไม่ได้ปรุงมือ ตัวซอสผัดกะเพรานะคะ ก็จะมาใช้ในกลุ่มที่เป็นเมนูผัดกะเพราเลยค่ะ แล้วก็ในกลุ่มของพาสต้าด้วย ที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดก็คือจะเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งไส้กรอกใช่ไหมคะ ก็คือจะนำซอสกะเพรานี่แหละค่ะ มาทำเป็นส่วนผสมหลักในเมนูนี้นะคะ อย่างซอสอเนกประสงค์นะคะทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยเมนูพื้นฐานง่ายๆ แต่ทำโคตรยากเลยไข่เจียว ก็คือสามารถที่จะเอามาทำไข่เจียวได้นะคะ แล้วก็ทำผัดผักนะคะ อย่างเมนูที่ร้านที่ใช้ซอสอเนกประสงค์ก็จะมีข้าวผัด ข้าวไข่ข้น แล้วก็สุกี้น้ำ สุกี้แห้งนะคะ จะใช้ซอสตัวนี้ในการปรุงทั้งหมดเลยค่ะ ซอสทอดและหมักก็คือจะใช้ในเมนูที่เป็นเมนูข้าวหมูกระเทียม ไก่กระเทียมนะคะ รวมถึงสามารถเอาไปหมักหมูแล้วก็เอาไปทำเป็นเหมือนหมูแดดเดียวได้ด้วย แล้วก็เอาไปหรือเอาไปทอดแบบกรอบๆได้ด้วยนะคะ ซอสน้ำยำนะคะ ก็เอามาใช้ในเมนูยำข้าวโพดนะคะ หลังจากนั้นเราก็แตกลายมาทำเป็นส้มตำ ซึ่งลูกค้าก็จะบอกว่าทำไมส้มตำร้านบ้านย่ามันมีรสชาติที่แบบไม่เหมือนที่อื่น ก็สามารถเอามาทำเป็นกลุ่มพวกเมนูอาหารประเภทนี้ได้เยอะแยะมากมายเลย ถ้าลูกค้าที่สนใจนะคะ สั่งซื้อซอสตัวนี้ไปนะคะ ทำง่ายมากนะคะ เราก็จะมีวิธีทำให้ โดยจบในซอสแค่ขวดเดียว แล้วก็ใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆ ผัดส่วนผสมเทซอสลงไป แค่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะออกมาเป็นรสชาติแบบที่ทานที่ร้านเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเมนูอาหารแนะนำของบ้านย่าสเต็กเฮาส์กว่าจะมาเป็นเมนูที่น่ารับประทานแบบนี้ ไม่ได้ใช้แค่ฝีมืออย่างเดียวนะครับ แต่ยังต้องมีการวางแผนทางด้านการตลาด เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นด้วย ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ หก จึงได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างการปรับธุรกิจให้ดีพร้อม ด้านการบริการจัดการมาตรฐาน หรือผลิตภาพให้กับผู้ประกอบการอีกด้วยครับ
ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ หก นะคะ ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหาร โดยเฉพาะร้านบ้านย่าสเต็กได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนะคะ ในการที่จะมาพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ ก็มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นซอสผัดกะเพรานะคะ ซอสหมักทอด ซอสส้มตำ หรือว่าน้ำยำที่ลูกค้าสั่งทานกันที่ร้านนี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นซอสอเนกประสงค์ ซึ่งเอามาทำกลุ่มที่เป็นพวกข้าวผัด ข้าวไข่เจียวนะคะ ข้าวไข่ข้น ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งต่างๆ ให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ในเรื่องของการนำทีมงานเข้ามา support ในเรื่องของข้อมูล ช่วยดูในเรื่องของการตลาดช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ หก ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการให้สามารถได้มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยออกสู่ตลาดได้ค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็รู้สึกว่า เราได้รับโอกาสที่ดี หลังจากที่เราในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราก็ได้มีการทดลองทำเรียนรู้นะคะ แต่พอมีโน้ตฮาวจากทางหน่วยงานราชการ โดยเฉพาะศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ หก เข้ามาช่วยเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นทิศทางในตัวเองได้ชัดขึ้น ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ฝากด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาทานอาหารที่ร้านนะคะ ตอนนี้เรามี เก้า สาขาแล้วนะคะ ที่พร้อมเปิดให้บริการทุกท่านนะคะ ก็ติดตาม ข่าวสารต่างๆ ผ่านเพจ Facebook ของเราได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราด้วยนะคะ ซอสปรุงอาหารสำเร็จรูป ซึ่งตอนนี้บ้านย่าได้ทำออกมาวางจำหน่ายแล้วนะคะ รสชาติที่คุณคิดถึงนะคะ ทานที่ร้านรสชาติยังไง เอากลับไปทานที่บ้านก็จะได้รสชาติเหมือนกันค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายของเราก็จะมีหน้าร้านของบ้านย่าสเต็กเฮาส์นะคะ แต่ละสาขาเพจ Facebook นะคะ สั่งซื้อออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok หรือว่า Instagram นะคะ อร่อยคุ้มค่าต้องบ้านย่าสเต็กเฮาส์เท่านั้นค่ะ
ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ หก กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม